ว่าเป็นปูทะเลยักษ์นั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าปูทะเลเนี่ยมียอยักษ์การันด้วย เป็นปูทะเลยักษ์
อ๋อ
ทีนี้ปูทะเลยักษ์เนี่ยในความหมายนี้ก็เหมือนเป็นข้ารองพระบาทที่จะคอยช่วยเหลือช่วยสนับสนุน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเมื่อพระมหาชนกทรงครองราชย์และฟื้นฟูต้นมะม่วงเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระมหาชนกก็ก่อตั้งสถาบันการศึกษา ให้ชื่อว่าปูทะเลมหาวิชาลัย เพื่อที่จะฟื้นฟู คุณธรรมและความรู้ให้อยู่คู่กับแผ่นดินต่อไป
กลุ่มนักเรียนของปูทะเลนี้
เราเน้นเริ่มต้นที่คุณธรรมคุณธรรมจะเริ่มจากสติ นะครับ ก็คือการที่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร ปัญญาจะเกิดว่าเรารู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นทุกอย่างเช่นตื่นนอนมาเขาก็จะได้เก็บกวาดที่นอนแล้วก็มาเอ่อมาที่วัดที่นี่คือที่วัดนะครับเขาก็จะมาเดินตามบาตรมาจัดสถานที่มาเอ่อเก็บผัก เขาจะเข้าไปในป่าแล้วก็เก็บผักทุกเช้า เป็นผักสดๆที่เขาปลูก แล้วเขาก็จะเก็บมาถวายพระ เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเขาจะได้ทั้งเอ่อทำบุญ ทำทาน และเด็กที่นี่จะรักษาศีลห้า แล้วก็จะได้ปฏิบัติคือภาวนานั่นเอง
อืม ครับ
ข้อแรกจะต้องเป็นคนดีมีวินัย นะครับ
ครับ
ข้อที่สองคือพึ่งตนเองได้ ข้อที่สามคือจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือเชี่ยวชาญวิชา
ครับ
นะครับ ข้อสุดท้ายคือกตัญญูกตเวที
อ๋อ สี่สี่
อ่า
สี่เป้าหมายหลัก
มีครบสี่ข้อจบแน่นอน
ชีวิตให้แผ่นดินนะคะ เป็นเด็กที่จะเป็นต้นแบบนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เขาก็จะถ่ายทอดไปสู่ชุมชน ไปสู่บ้านเกิด ไปสู่ เยาวชนคนไทยที่คืนชีวิตให้แผ่นดินด้วยกันนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้มาคืนชีวิตให้แผ่นดินด้วยกันด้วยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ EARTH SAFE ได้สนับสนุนนะคะ ก็แต่ คัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ดำนานะคะ ถางแล้วก็ดำนาเกี่ยวข้าวทุกอย่างแล้วจนออกมาเป็นผลผลิตเป็นข้าวสารนะคะ ข้าว ข้าวอินทรีย์วิถีไทยนะคะ ซึ่ง EARTH SAFE ก็ส่งเสริมให้ ให้เด็กๆเนี่ย ทำออกแบบได้ ได้ ได้รู้จักคิดในการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
การปลูกผักทุกอย่างค่ะ มันเป็นงานของ EARTH SAFE ที่จะมาช่วยต่อยอดให้กับเด็กๆเหล่านี้ ในอีกหน่อยอาจจะมีผลิตภัณฑ์ของ
อืม กลุ่มเด็ก ๆ ปูทะเล
เด็กๆปูทะเลนะคะ โดย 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 EARTH SAFE ให้การรับรองนะคะ แล้ว แล้วก็มาสอนเรื่องการตลาดที่โปร่งใสเป็นธรรม นะคะ เด็กๆก็จะมีการพึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืนในวันข้างหน้า
อืม
หรือไปสอนเกษตรกรในวันข้างหน้านะคะค่ะ
อ๋อ ก็จะไม่
My father came here to look around, and this uh, curriculum and education was very good.
อา อ๋อ Your father.
Yeah, ใช่ครับ And he came here and then looked around, and educational system was very good.
ใช่
So he asked us, you know, if he wants to study here and learn about alternative education, something different, something unique.
อื ม
So yeah, we said yes.
In Thailand is different than Bhutan.
A lot.
Every
Yeah.
Every everywhere they learn uh, the Western education.
yeah.
Mm.
So this is the only uh, education which are necessary. We
Necessary. Yeah.
we need it because we learn how to make our own food, we learn how to make energy, we learn how to uh, save our earth. So these are the necessary. So other education, they learn how to destroy. They learn how to make tall building.
Oh,
Yeah, make more money and more money.
They yeah, they just
Uh,
learn how to destroy the earth. But we learn how to save and we learn how to produce our own food, shelter, and everything.
yeah.
uh, city people make a lot of money,
A lot.
but
Yeah.
but they cannot eat money, right?
Yeah. Yeah.
We grow a lot of food. <laughs> We can eat money. You know, you can eat, you know,
Food.
all the organic foods and all these things. Yeah.
So this
So,
Mm.
this looks uh, very simple, but it's uh, necessary for our life. So we youth have to learn it because the youth in the Bangkok, they don't know even how to cook their food.
Mm. Mm.
So how they can make their own food?
Yeah.
They don't know how to cook. So they depend too much on the big company like uh, C P, Tesco Lotus, seven eleven.
Mm. Mm. Yeah.
So they food make food for them. <laughs> Uh, happy and we feel uh, this is the right education for us.
yeah.
We have we work, but we work hard, but we feel that it's the right,
Yes.
right to work, and it's uh, only education to save this world.
Mm.
Yes.
So we appreciate uh, King Bhumibol
Mm.
for his uh, philosophy, the sufficiency economy. So we like it and we love and we learn it. <laughs> Yeah.
Yeah.
Learn, learning by doing.
Thank you. Thank you.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Thank ได้มาไงฮะ
ผมก็คือได้ไปขอจากคุณยายนะครับ ซึ่งพันธุ์ข้าวเนี่ยก็เป็นของเพื่อนบ้านของคุณยาย
ครับ
ซึ่งสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นครับ
อืมอันนี้เป็นข้าวอะไรฮะที่ปลูกกันวันนี้
เป็นข้าวก่ำพันธุ์พื้นเมืองเลยครับ
ข้าวก่ำพันธุ์พื้นเมือง
ครับ เป็นข้าวก่ำพันธุ์โบราณครับ
อ๋อที่เลือกทำไมถึงเลือกข้าวก่ำ
ที่เลือกข้าวก่ำใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกเขาประชุมกันอยากได้ข้าวเหนียวดำแล้วทีนี้ก็เลยไปขอยายว่ามีข้าวเหนียวดำไหมยายก็เลยบอก
ครับ
ให้ข้าวก่ำพันธุ์นี้มา เพราะว่าเห็นว่ามันปลูกง่ายที่สุดแล้วดูแลง่ายนะครับ ทนต่อความแล้งนะครับ
ฮะ แล้วพื้น
เขานับค่ะว่าเฮ้ย
ครับ
สักกำหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยจะมีสักต้นข้าวสักกี่ต้นค่ะ
เออแล้วกล้ากล้านี้เอามาจากไหนครับ
ก้านี้เด็ก ๆเขาเพาะกันเองเลยค่ะเขาเขาเขาหว่านข้าวเขาเขาคัดเมล็ดพันธุ์เอง
เพราะที่นี่
แล้วก็แช่ข้าวบ่มข้าวเอง แล้วก็เขาก็จะหว่านลงในบ่อตรงเนี้ยค่ะ สักสามสามแปลงค่ะ
อ๋อแล้วก็ได้พันธุ์ข้าวมา
อันนี้ก้านี่คือใช่ก้านี่คือเขาเขาทำขึ้นมาเองเลยค่ะ
แชมป์ เคยแปลงนั้น
อืมแล้ววันนี้วันนี้จะสู่ขั้นตอนคือการดำนา
ใช่ค่ะ วันนี้จะดำนา
แบ่งแบ่งให้เด็กๆทำยังไงกันบ้างเนี่ยฮะ
โอ้เด็ก ๆเขาแบ่งกันเองเลยค่ะ คนนี้เขาเป็นประธานค่ะ
อ๋อเลยฮะ
แชมป์ค่ะ
อ๋อแชมป์เป็นประธานประธานรุ่นประธานกลุ่ม
แชมป์เขาเป็นประธานค่ะ ประธานการทำนานี่ค่ะเขาก็จะมีแบ่งเป็นประธานคนหนึ่งค่ะคือคือแชมป์แล้วก็มีเลขาอีกคนหนึ่งเขาก็จะเริ่มเราก็ให้เขาเริ่มทำตั้งแต่ตอนให้เขาตัดสินใจเลยว่าเขาจะทำนาไหมตรงนี้เขาจะเลือกข้าวพันธุ์อะไร แล้วเขาจะต้องมี
จริงๆก็รู้สึก ดีกันครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สามที่พวกผมได้ทำนา แล้วก็เป็นปีที่ คึกคัก แล้วก็เป็นปีที่พวกผมได้ บริหารจัดการ วางแผนกันเอง แต่ว่ามันก็จะมีปัญหามากมายที่เข้ามาพวกผมก็ไม่ยอมย่อท้อนี่ก็เป็น จุด เกือบสุดท้ายแล้วในการ ดำนาดำนาแล้วก็รอเติบโตให้มันเติบโต แล้วก็เราจะมาคุยกันอีก คุยกันอีกครั้งเมื่อเมื่อเราต้นข้าวนี่มันโตขึ้น แล้วเราจะมีการแก้ปัญหาในการเพี้ย